ขอความสุข ความเจริญ จงมีแก่ท่านผู้รับชมรับฟัง ในช่องทาง แมวดำสองแปดห้า แชลเนล วันนี้ ขอภูมิใจเสนอ ความเชื่อ ดั้งเดิม ความเชื่อ ในด้านเวทมนต์คาถาอาคมนั้น มีมาแล้วนับเป็นพันๆปี สำหรับวันนี้ ข้าพเจ้า จะมาเผยแผ่คาถา สุดล้ำอันวิเศษและศักดิ์สิทธิ์ เรียกคาถานี้ว่า จินดามณีมนต์ หรือ คาถาเรียกปลา เรียกสัตว์ต่างๆให้มาหา คาถาบทนี้เดิมทีเป็นของแม่นางพันธุรัตน์ หรือว่า นางยักษ์พันธุรัตน์ ได้สอนให้แก่ลูกชาย ผู้เป็นสุดที่รักคือท้าวสังหรือว่าท้าวเงาะเงาะ มนต์บทนี้ใครจะเรียนก็แล้วแต่ เรียนได้ทั้งนั้นแต่ ก่อนจะเรียนนั้น ท่านครูบาอาจารย์ท่านบอกกล่าวว่า ให้เรานั้น ปล่อยสัตว์น้ำและสัตว์บกก่อนอย่างละหนึ่งคู่จึงจะเรียนได้ เมื่อจำพระคาถาขึ้นใจทั้งสองบทแล้วก็ให้ยกครูวันอังคารคายขันห้าขันแปดดอกไม้ขาว เงินใส่ในพานครูหนึ่งลาด เงินโบราณ เวลาจะไปหาปลาหาเนื้อหรือหาสัตว์ต่างๆก็ให้เสกคาถานี้ก่อนสามจบแล้วกั้นใจ ทืบตีนลงไปสามครั้ง ไปเถิดหาเนื้อหาปลาได้ดีนักแหล่ คาถาบทนี้ เป็นคาถาที่ข้าพระเจ้าได้ศิษย์และเรียนเอาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ใช้เรียกเนื้อ เรียกปลาต่างๆปลาที่เราเรียกมานั้นก็จะเป็นปลาที่หมดอายุขัยแล้วและ สัตว์เนื้อต่างๆที่เราเรียกมานั้นก็จะเป็น สัตว์ที่หมดอายุขัยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจึงให้ เราปล่อยสัตว์ น้ำสัตว์บกเสียก่อนเพื่อเป็นเคล็ดวิชาในการเรียน คาถาบทที่หนึ่งให้จดจำท่องให้ขึ้นใจให้ดีอย่าหลงอย่าลืม ท่องนะโมเสียก่อนสามจบ อะยัง มัจฉา มหานะทีเย เอหิมะมะ สวาหุม เรียกปลา บทที่สอง ว่า อะยังมะฤคา สัตตะสตา มหาวเน มะมะ อาคัจฉาหิ สวาหุง สองบทนี้ บทแรกเรียกปลาบทที่สอง เรียกสัตว์ต่างๆเนื้อต่างๆดีนักแหล่จดจำกันไว้เถอะท่านบอกไว้เป็นวิทยาทานเพื่อให้คาถาเหล่านี้ไม่สูญหายไปจาก บรรพบุรุษที่ท่าน ได้มีความปรีชาสามารถบันทึกตำรับตำราไว้ให้ลูกให้หลานได้สืบมาจนปัจจุบันนี้ ในอนาคตข้างหน้าคงจะไม่หลงเหลือแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ข้าพเจ้าจึงมาเผยแผ่เอาไว้เพื่อเป็นวิทยาทาน ให้สำหรับ คนที่สนใจ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามรับชมรับฟัง ไว้จะเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ